โชคขอลาภมาเด้อ
เวียงเนาะ
ลูกหลานอยากกินขอโชคขอลาภนี่เถอะ
พอสิมานี่ล่ะ
แต่ก็สิเอาพวงมาลัยมาถวาย
เฮ้ยผมไม่พูดอะไรหรอก
กับอืม เออ
คิดท่องให้พูด
เอาไปสิว่าหยังก็ว่าเฮาก็ว่าพวงมาลัยพวงมาลัยกับผ้าสามสีมาถวายโชคให้ทราบลูกหลานทุกคนนะเถอะ
อ๋อ เอาละ
ลูกหลานกับ ทุกข์ยากจังซี่ละ
อืม
ขอโชคขอลาภที่นางเพิ่นมาบอกลูกบอกหลานนะ
มัน ไม่บุญเราก็ได้บุญเราก็เกิดให้ลูกหลานเห็นไม่เห็นจน
เออ หลานได้เห็น
ออกหน่วยซะแล้ว ห่วงแห้ง
ขอลาภนะเด้อ หลาน
ขอให้ปรากฏหนึ่งกัน
ลูกหลาน
ขอให้ได้ทุกผู้ทุกคนลูกหลาน
หรือมาให้ปรากฏหนึ่งกัน
นี่แหละจะไปใกล้ถูกเยอะถูกกำลังกิน
ศูนย์มาละหรือแปดมาละ
เห็นว่า
ครับผม
เยอะ
สามศูนย์เป็นหกมาสองศูนย์
อย่าไปจับไอ้หมอน
บ่ได้จับ
นับเลย
หมอนยัดไม่พูด
จะไม่ได้หักข้อ
นี่เลขแปดนี่เลขศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์แปดคือกันนะนี่เลขศูนย์กลมๆนี่ศูนย์นี่ตัวนี้แปดสองอันนี้เป็นแปด
กับแม่ละถูกก็บอกศูนย์แปดนั่น
ศูนย์แปด ทั้งลุมนี่ก็ศูนย์แปดเลี้ยวเห็นบ่ได้ถือ
อย่าไปถือเพื่อนเด้อกำลัง เรื่องกล้วยหอมว่าต้นนี้กล้วยไข่วะ
ว่าเนี่ยน้องว่ายเกษตรสองแล้วนี่
ก็หาทั้งอีกก็หา
เป็นเลขสองต่อแทนแน่นอน
อืมหาหาสองอัน
ไอ้ห่าจะเพียงเลย
บ่อันนั้น ไอ้เลขมันได้ขึ้นในอันนี้
ก็ถูกก็คือเห็นเราจะไปถือถูกเลยก็เห็นหรอก
บ่ถือดอกสิเป็นหลุมเกิดสี
กำลัง
อืม
ก็ก็เป็นความความเชื่อความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ
ทำไมจะมาไหว้
อืมหนึ่งสองสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าสิบหก
เจ้าของเจ้าของบ้านจะโชคดี
ออกลูกกลางต้นเขาบอกว่าอะไร
เขาเล่นให้เจ้า
ไปไม่
เลขท้ายมันนั่นศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
เขาเขาก็เลขบ้านเพิ่นพอดี
เอาแต่ก็เพิ่งเห็นแต่ในโทรทัศน์มันที่เห็นอยู่บ้านเจ้าของมั่งแล้วเนาะ
ไปถามคนเฒ่าคนแก่
อืม
ว่ามันแปลกดี
อืม
คนเฒ่าคนแก่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราจะมีโชค
อืม
เขาเขามาให้โชค
อืม
เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเราปลูกมาประมาณสิบสิบปีได้ฮะ
อืม
ยังยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบแบบนี้มาก่อน
อืม
ก็เป็นความเชื่อเป็น โชคของแต่ละคนที่ที่ที่จะได้เจอครับคนแก่บอก
อืม